ละครชีวิตรักแม่บ้านโทรมๆนับตั้งแต่ทะเลาะกันคราวนั้นใบเตยกับคงเดชก็ได้เซ็นใบหย่าให้กัน คงเดชยกบ้านหลังนี้ให้กับเตยส่วนเขาย้ายออกไปใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง ในที่สุดพี่เดชก็เป็นอิสระ เขาเป็นของฉัน แกอย่ามาเจอนางเชอรี่ ฉันเฝ้าของฉันมาตั้งนานละ ว้ายนางสศรี พี่เดชเขาก็เป็นของฉันเหมือนกันฉันไม่ยอมให้เขากลายเป็นของแกหรอกแค่ต้องรอให้เขาเลิกกับพี่ใบเตยฉันก็รอแย่ละ แต่ฉันไม่ยอม ถ้าฉันจะยอมฉันก็ยอมให้ใบเตยคนเดียวถ้าฉันจะต้องยอมยกเขาให้แกแล้วก็อย่าหวังเลย ฉันก็ไม่ยอมนางสศรีฉันไม่มีวันยอมเด็ดขาด พี่เดชคะพี่เดช ได้ข่าวว่าพี่เดชอะหย่ากับพี่ใบเตยแล้วล่ะคะ หน่อยนางเชอรี่ พอเห็นเดชมาวิ่งหาเลยนะไม่รักษากริยามารยาทความเป็นผู้ดีเลย ฉันจะต้องจัดการขั้นเด็ดขาดกับแกละนางเชอรี่ ฉันยอมเสียพี่เดชไปให้กับใบเตยแต่ฉันไม่ยอมเสียให้แกเด็ดขาดคอยดูก็แล้วกัน พี่เดชคะพี่เดชไม่มีบ้านแล้วอะไปอยู่กับเชอรี่นะคะเชอรี่รับรองเลยว่าเชอรี่จะดูแลพี่เดชยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยนะคะไปอยู่กับเชอรี่นะคะ อะไรกันชวนพี่ไปอยู่ด้วย ทั้งที่พี่เหลือแต่ตัวเนี่ยเหรอ อย่าลืมนะ ว่าพี่หย่ากับใบเตยพี่ยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้กับเขาแล้วก็ลูกพี่ไม่เอาอะไรมาเลย ไม่เป็นไรค่ะก็ตัวพี่นี่แหละที่เชอรี่อยากได้เชอรี่ไม่ได้อยากได้เงินได้ทองของพี่สักหน่อย ขอบใจนะ ก็ได้พี่ตกลงจะไปอยู่กับเชอรี่ ว้ายพี่เดชพี่เดชจะไปอยู่กับเชอรี่ แสดงว่าเชอรี่ชนะทุกคนชนะพี่ใบเตยแล้วก็ชนะนางสศรีด้วย ที่ลงทุนทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะเอาชนะศศิกับใบเตยแค่นั้นเหรอเชอรี่ อุ๊ยเปล่านะคะพี่เดชแหม มันคนละเรื่องกันค่ะแต่เชอรี่แค่ดีใจที่พี่ตกลงมาอยู่กับเชอรี่ คงเดชไปขออาศัยอยู่ที่คอนโดมิเนียมของเชอรี่แต่ยิ่งได้อยู่ด้วยกันเขาก็ยิ่งเห็นแต่ด้านไม่ดีเชอรี่ไม่เคยเก็บกวาดบ้านจานชามก็เก็บสุมๆเอาไว้ไม่ยอมล้างแต่แต่งหน้าไปทำงานสวยพริ้งทุกวัน เชอรี่เองแรกๆก็คิดว่าตัวเองรักคงเดชมากทำเพื่อเขาได้ทุกอย่างแต่พอได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆกลับพบว่าผู้ชายอย่างคงเดชไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยสักนิด เขาเคยตัวกับการอยู่บ้านที่มีใบเตยปรนนิบัติอาหารก็ใช้ให้เธอทำ จานชามก็ไม่ยอมช่วยล้าง พี่เดช เชอรี่อะซื้อข้าวมาให้กินละทำไมพี่ไม่ล้างจาน ไม่ใช่หน้าที่ผู้ชายนี่ กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าเป็นหน้าที่ของผู้หญิงไหมล่ะ จะผู้หญิงหรือผู้ชายมันก็ต้องช่วยงานบ้านทำอีกอย่าง เชอรี่ก็ออกไปทำงานนอกบ้านไม่ได้อยู่ให้พี่เลี้ยงสักหน่อย ก็แล้วตอนที่พี่ยังไม่ย้ายมาอยู่กับเชอรี่เชอรี่กินยังไงล้างยังไงใครล้างให้ เชอรี่ก็กินข้างนอกแล้วก็ไม่ได้กินล้างกินผลาญเหมือนพี่ด้วย อย่าบ่นนักได้ไหมถ้าบ่นมากๆพี่จะไม่อยู่กับเชอรี่แล้วนะ ไม่อยู่ก็ไม่อยู่สิอยู่ไปก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีเลยอะ พี่ไม่ยอมออกไปบิน ลางานอยู่นั่นแหละลาจนเขาจะไล่ออกอยู่แล้ววันๆเกาะแต่เชอรี่กิน มากไปแล้วนะเชอรี่ กลับไปหานางใบเตยเถอะไปเชอรี่ไม่เอาละเบื่อมากแมงดาเอ้ย ได้พี่จะไปอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกันเชอรี่ ไปเลยไปชิวชิวโถเอ้ยถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้มีแย่งมาให้เสียเวลาหรอก คงเดชไม่มีที่ไปจึงมาหาศศิเขาไม่ได้เจอเธอหลายวันแล้วเมื่อกลับไปทำงานเขาก็พบว่าศศิลาพักร้อนหายหน้าหายตาไปหลายวัน ฮัลโหลศศิอยู่ที่ไหนอ่ะศศิมาทะเลค่ะ มาเพื่อปลอบใจตัวเองศศิรู้สึกเบื่อเบื่อไม่รู้จะไปไหนปกติแล้วเวลาเบื่อเบื่อก็จะมีใบเตยคอยปลอบใจ ตอนเนี้ยใบเตยเขาเกลียดศศิแล้ว พี่ไปหาศศิได้ไหม พี่เองก็รู้สึกเบื่อเบื่อไม่รู้จะไปไหน ได้ข่าวว่าพี่ตกลงปลงใจ ย้ายไปอยู่กับนางเชอรี่แล้วล่ะคะ นี่แหละที่พี่เบื่อเชอรี่โคตรซกมก กินแล้วก็ไม่เคยล้างจานถุงเท้ารองเท้าวางหมกเอาไว้ไม่เก็บขนาดกางเกงในพี่ยังต้องเก็บให้เลยอะ <laughs> พี่เดชเวลาพี่เดชอยู่กับเชอรี่ก็คงจะนินทาศศิแบบนี้สินะคะ เปล่านะพี่ไม่เคยนินทาศศิให้กับเชอรี่ฟัง ศศิเคยคิดว่ารักพี่มากนะคะตั้งใจว่ายังไงก็จะแย่งพี่มาจากนางเชอรี่ให้ได้ อยากอยู่กับพี่มาก แต่พอมีโอกาสได้อยู่กับตัวเอง เราไม่มีเพื่อนรักอย่างใบเตยศศิก็พบว่าตัวเองเหงามาก พี่ก็เหมือนกันพี่ก็คิดถึงใบเตย คิดถึงลูกอยากกลับไปหา เราไม่น่าทำแบบนี้กันเลยนะคะ ถ้าเรารู้จักยับยั้งชั่งใจ ครอบครัวของพี่ก็ยังอยู่ใบเตยก็ยังเป็นเพื่อนของศศิ พี่สำนึกผิดแล้วแต่ก็สายเกินไป ใบเตยเขาไม่อภัยพี่ศศิเองพอได้มาอยู่คนเดียวแบบนี้ก็ได้คิดอะไรหลายๆอย่างค่ะว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันเลวร้ายมากเลยศศิพี่ไปหาศศิได้ไหม พี่บอกตามตรงพี่ไม่มีที่ไป ได้สิคะ ตามมาได้ เดี๋ยวศศิส่ง location ให้ ชายหนุ่มตามศศิไปที่ทะเล ทั้งคู่ต่างนั่งเหม่อมองทะเล ชีวิตไร้ความสุข แปลกนะ แปลกอะไรเหรอศศิได้อยู่กับพี่แล้ว ได้ยืนข้างพี่ ได้มาเที่ยวกับพี่ แต่ทำไมศศิไม่ดีใจก็ไม่รู้ พี่อาจไม่ดีพอสำหรับศศิมั้ง เหมือนอย่างที่เชอรี่เขาบอก ว่าถ้ารู้แบบนี้คงไม่แย่งพี่มาจากใบเตย ไม่หรอกค่ะศศิรักพี่มานานแล้ว แต่พี่ไม่เคยสนใจศศิก็เลยอยากเอาชนะพี่ ถ้างั้นศศิแต่งงานกับพี่ไหม ไหนๆเราก็โสด ไม่มีใครทั้งคู่ ไม่ค่ะศศิไม่แต่งหรอกศศิอายใบเตย แล้วศศิจะปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้เหรอ สมแล้วนี่คะ กับคนเร็วๆอย่างศศิ อยู่แบบโสดๆแบบนี้แหละ เหมาะสมที่สุดแล้ว พี่ก็คงเหมือนกัน จะไม่วิ่งตามหาความรักที่ไหนแล้วล่ะ เราเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมคะ พี่เดช ได้สิ ถ้าศศิต้องการ พี่เป็นทั้งเพื่อน ทั้งพี่ให้ศศิได้อยู่แล้ว วันหนึ่งพี่จะได้พบคนดีๆค่ะศศิเชื่อศศิก็เหมือนกัน หวังว่าวันหนึ่งศศิจะได้เจอคนดีๆ แล้วทั้งคู่ก็ส่งยิ้มให้กัน ต่างมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ไม่ใช่แบบชู้สาวอย่างที่ผ่านมา ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ